เพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ที่ม่อนแจ่มแล้วนะครับ นี่ครับม่อนแจ่มทางขึ้นม่อนแจ่ม ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ
สวัสดีวันที่สองของของการเดินทางมาเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่เสมิงแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทิ้งขยะกันครับ ก่อนที่จะลงไปเมืองหรือไปเวียงนั่นเองครับผมแล้วเจอกันครับผม
ครับผมตอนนี้เราอยู่เสมิงครับ เรากำลังจะลงไป ที่เวียงหรือว่าเมืองนั่นเอง แต่ว่าจะไปซื้อกาแฟอยู่ที่แม่สาบก่อนนี่ครับบรรยากาศให้ชมเส้นทาง ที่เป็นโค้งนะครับผม นี่ครับโค้ง โค้งอยู่เสมิงนะครับ อันนี้ ไปข้างล่างนะครับ ครับผมต่อจากเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราไปอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะครับ นี่ครับต่อน้อย นี่ครับบรรยากาศก็ บนเขาครับ นี่ครับผมร้านกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในบรรยากาศเป็นยังไงครับคือบรรยากาศอยู่ที่เสมิงครับ
เพื่อนนี่ไปถ่าย
ร้านกาแฟ บนเขานะครับ มาก็จะมีรถมาเรื่อยๆ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับร้านกาแฟตั้งอยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลยนะครับ นี่ นี่ครับแล้วครับร้านกาแฟ ก็บรรยากาศครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวเสมิงแล้วนะครับ นี่ครับเต่าน้อย นี่ครับ จุดชมวิวเสมิง วิวชัดป่าเสมิงครับ สวยมากเลยครับ นี่ให้เพื่อนๆชมนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม นี่ โอ้บรรยากาศดีนะครับ แต่อากาศร้อนนิดนึง ระหว่างลงไปม่อนแจ่มครับ แล้วเจอกันม่อนแจ่มครับ
เพื่อนตอนนี้เราก็อยู่ทางขึ้นม่อนแจ่มครับ นี่ครับทางขึ้นม่อนแจ่ม ให้เพื่อนๆดูครับ นี่แหละครับทางขึ้นม่อนแจ่ม โอ้ชันอยู่นะครับ ก็เส้นทางเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆชมนะครับ ครับผมเพื่อน รีวิวทางขึ้นม่อนแจ่มครับ ให้เพื่อนชม นี่ครับผม ไต่เขาครับไต่เขา โอ้โหชันมากเลยนะครับ นี่ครับผมไต่เขาไปเรื่อยๆครับผม ผ่านจุดนี้มาแล้วก็สบายหน่อยครับ
เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ม่อนแจ่มแล้วนะครับ
ครับครับ
ม่อนแจ่ม อาจจะยังไม่ถึงจุดสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ อาจจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ พอดี รถ มันต้องใช้มอไซค์ขึ้น เพราะว่าเราก็ต้องเดินขึ้นอีก มันจะไม่อันนี้เพราะจะไปเวียงต่อ แล้วเจอกันครับตอนนี้ลงมาแล้วนะครับ
เพื่อนถ้าได้ไปต่อ
แต่ว่าเกมครับ <laughs> เราลืมเติมน้ำมันเมื่อวานเอาละครับแล้วเหลืออีกเจ็ดกิโล เหลืออีกเจ็ดกิโลถึงปั๊มปั๊มแม่ริม โอ้ ลุ้นครับพี่ว่าจะถึงไหม สรุปว่าสิบเจ็ดกิโลน้ำมันกระพริบถึงนะครับตอนนี้อยู่ปั๊มปตทแม่ริมครับแต่ว่าแม่ริมเล็ก นี่ครับผมถึงแล้วนะครับ กำลังเติมน้ำมันครับเดี๋ยวว่าไปหาอะไรกินต่อเดี๋ยวถ่ายให้ชมตอนนี้ลงมาอยู่เวียงหรือเรียกว่าอยู่ในเมืองแล้วนะครับแล้วก็เราก็
ผมนะครับ
จะหาอะไรกินต่อดีก็เดี๋ยวไปหา อะไรกินกันครับก็รถจะติดนิดนึงมาเชียงใหม่ต้องทำใจครับรถติดครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่กาดเมืองใหม่แล้วนะครับ
แล้วเจอกันครับ
มาแวะซื้อผลไม้ครับผมให้เพื่อนๆชมบรรยากาศอยู่ที่กาดเมืองใหม่นี่ครับผมอาหารผลไม้เพียบเลย
ตอนนี้เรา
นี่ให้เพื่อนชม พอดี มีคนไปซื้อให้ครับก็เลยต้องรอ ให้ชมบรรยากาศรอบๆเมืองนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับที่เราเคยมากินตอนรอบก่อน
ครับ
อี พี ที่แล้วนู่นตอนนี้เรากลับไปกินอีกรอบนะครับมาอยู่ที่ หางดง ครับผม ก็กำลังเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศในร้านของครับ ซอยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เข้าไปสุดเกือบสุดซอย
เพื่อนตอนนี้เรา
มาถึงร้านแล้วก็อาหารก็มาแล้วนะครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด บรรยากาศร้านวันนั้นไม่ได้ถ่ายชมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ให้เพื่อนชมนะครับตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาเปลี่ยนรถจะพา
เพื่อน
ป้าไป
ผมตอนนี้เราอยู่ที่สันป่าตองแล้วนะครับมาทำธุระครับผม
โรงพยาบาลสันป่าตองครับ
รอครับ รอป้าไปทำธุระเสร็จ ไม่มีอะไรทำรออย่างเดียว แล้วเจอกันครับ ไปดอยสุเทพตอนไหน
ผมตอนนี้เราออกมาจากหางดงแล้วนะครับเราเข้ามาในตัวคูเมืองแล้วนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศนี่คูเมืองผมกำลังจะไปดอยสุเทพ นะครับ ไปถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนชมนะครับ
เพื่อน
ตอนนี้ ลงมาจากดอยสุเทพแล้วนะครับขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีคนมันเยอะผมไปถึงแล้วทีนี้ผมแค่แค่ไอ้วนรถกลับบ้านเลยครับพอดี คนเยอะครับก็เลยต้อง ออกมาก่อนฉะนั้นก็ไว้คราวหน้านะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันที่ดอยสะเก็ดครับแต่เนี่ยแวะไปเจอกันที่ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทแม่ริมแล้วนะครับ
เพื่อน
มาจอดแวะซื้อ เค เอฟ ซี ครับผม ก่อนจะกลับเชียงใหม่ ปั๊มปตทที่ใหญ่ที่สุดในแม่ริมครับผม ก็กำลังจะขึ้นเสมิงครับ นี่ครับผม ป้ายที่พี่เบียร์แนะนำมาสวยครับ ขออนุญาต
ครับเพื่อนตอนนี้เรารอเค
ไปซื้อเค เอฟ ซี ก่อนนะครับ
เอฟ ซี อยู่นะครับ
เค เอฟ ซี อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยใกล้ๆเนี่ยครับ เค เอฟ ซี ถัดจากเนี่ย แต่ว่าสั่ง ไลน์แมน นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ไลน์แมน สั่ง ไลน์แมน เพราะว่ามันถูกกว่านะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นของ ไลน์แมน เนี่ยครับ ไลน์แมน ไอ้ เค เอฟ ซี เนี่ยอยู่ตรงนี้
ถ้าเพื่อนๆจะเห็นเค
เดี๋ยว
เอฟ ซี จะอยู่ตรงนั้น นะครับ แต่รถไลน์แมนคันเขียวๆอ่ะ มาแล้วครับ อยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่ว่ามันได้โปรโมชั่นครับ รอครับรอ
ครับผมมาแล้วนะครับไลแมนพี่เสื้อขาวครับมาส่งให้ นี่ครับ ให้ทิปไปห้าบาท แล้วไปเจอกันเสมิมครับผม
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เสมิงกันแล้วนะครับ กำลังเดินทางกลับไปที่เสมิงครับ ให้เพื่อนชมบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศให้เพื่อนๆชมเส้นทาง ตอนกลางคืนประมาณสามทุ่มแล้วนะครับ เพิ่งซื้อของเสร็จ ครับผมขอจบคลิป อี พี สอง ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อี พี สาม จะไปไหนหรือว่าจะกลับอุบลเลยก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ